หกโมงเย็นก่อนวันเลือกตั้งเนี่ย
อ่า
จะต้องมีกรณีที่ห้ามจำหน่าย
ค่ะ
สุรา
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 ห้ามจำหน่ายแจกจ่ายสุรา
ครับ
ค่ะ
พอดีว่ามีการกระทำแบบนี้ผิดไปเจ็ดรายนั่นเองที่ตรวจพบได้
อืม
ตรงนี้ตามกฎหมายก็คือตามกฎหมายเดียวกันนี่แหละ
ครับ
ก็คือความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบนั่นเองก็บอกว่าผู้ใดจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราในเขตเลือกตั้งระหว่าง
อ่า
สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนที่มีการเลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้งสิ้นสุดลงเนี่ยต้อง
ค่ะ
ครับ
มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองตรงนี้โดนไปเจ็ดราย
อันนี้ก็เตือนนะเพราะว่าผมก็ได้ทราบมาว่าพอต่างจังหวัดบางทีก็มีการอารุ่มอร่วยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ในเขตกรุงเทพเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างเคร่งครัด
ครับ ครับ ใช่ แต่ผมว่าใต้ดีคนจะเคร่งครัดให้หมดเลย
นะครับ ใช่
นะเพราะว่าคนเราถ้าเกิดมึนมึนเมาเมาเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วไปเลือกเนี่ยบางทีเลือก
เลือกผิดเลือกถูก
เลือกผิดเดี๋ยวกราฟผิดกราฟถูก
คือคือมันมีทั้งแบบที่อาจารย์มายบอกแหละว่าประเด็นก็คือว่าบางทีมันเป็นกรณีที่ว่ามึนเมาไปแล้วก็เลือกผิดถูกผิดถูกถูกแล้วก็อาจจะไปก่อความวุ่นวายในในหน่วยเลือกตั้ง
ค่ะ
ครับ
หรือบางทีก็อาจจะเป็นการกรณีของมีการจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยป้องกันก็เลยห้ามจำหน่าย
ใช่ นะ อันนี้เป็นข้อกฎหมายที่ดีกันไว้ก่อน
ครับ จริงๆไม่กินสักวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ยังมีอีกหลายวันนะคะ
ครับ
ใช่มีอีกหลายวันเหมือนที่น้องกิ๊ฟพูดถูกต้องเลยมีอีกหลายวัน
<laughs> มีหลายวันนะครับโอเคครับ
นะ นะครับอ่ะ มาดูประเด็นข่าวถัดไป
ค่ะ
นะครับ
ประเด็นข่าวถัดไปนะคะ ก็เป็นเรื่องของประเทศไทยของเรานะคะ ได้
ครับ
รับเกียรตินะคะ เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมไซเตสนะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่านะคะ ที่ใกล้สูญพันธุ์ค่ะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่
ครับ
สิบหก แล้วนะคะสำหรับการประชุมดังกล่าว
อืม
แล้วก็เป็นครั้งที่สองค่ะที่ประเทศไทยของเรานะคะ ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมประชุมครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ โดยการประชุมดังกล่าวนะคะ ก็จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สาม นะคะ ถึง สิบสี่มีนาคมนะคะ
ครับ
ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
อ่าก็คือเริ่มต้นเมื่อวานเมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยก็ไปเป็นประธานเปิดงาน
ค่ะ เป็นประธาน ค่ะ
ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษค่ะ เพราะว่าครบวาระ สี่สิบ ปีนะคะ ของการประชุม เอ่อ ของอนุสัญญาไซเตสค่ะ
อืม
ค่ะ ก็การจัดการประชุมครั้งนี้นะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นการช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศของเรานะคะ ในการ
ครับ
อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่ประเทศของเราเนี่ยจะได้เผยแพร่การดำเนินงานตามอนุสัญญาให้เป็นที่ประจักษ์ต่อต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับ
โดยครั้งนี้นะคะ เราต้องต้อนรับประเทศจากภาคีสมาชิกถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศด้วยกัน และก็รวมทั้งมีตัวแทนจากหน่วยงานอื่นอีกด้วยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน
ครับ
หน่วยงานภาครัฐนะคะ โดยคาดว่าจะมีเข้าผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยประมาณ สองพัน ถึง สามพัน คนนั่นเอง
อืม เยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น
เยอะมากค่ะ
เราก็ต้องช่วยกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะอ่าอ่า
ค่ะเพราะว่าเป็นชื่อเสียงแล้วก็เป็นเกียรติยศของประเทศเรา
อ่ะกิ๊บแล้วอย่างนี้ครับแล้วประเทศไทยเนี่ยมีประเด็นอะไรที่เสนอเข้าไปปรับปรุงเข้าเข้าไปเปลี่ยนแปลงใหม่ๆบ้างเพราะว่ารู้สึกได้ข่าวว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีขบวนการมอดไม้เยอะใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
อืม
หมายอะไรอย่าง
ใช่ค่ะก็
ใช่
เงี้ยนะ
มีประเด็นทั้งหมด
ครับ
สาม ประเด็นนะคะ
อืมครับ
อ่า
ก็คือสาระสำคัญของการประชุมดังกล่าวเนี่ยก็คืออยู่ที่ประเทศสมาชิกเนี่ยนะคะ
ครับ
จะสามารถเสนอ
ครับ
แก้ไขบัญชีพันธุ์พืชแล้วก็สัตว์นะคะ ตามอนุสัญญาได้นะคะ
ครับ
โดย
อืม
การเสนอดังกล่าวเนี่ยนะคะ จะต้องมีประเทศภาคีสมาชิกเนี่ยให้การรับรองถึงจำนวน
ครับ
สองในสามนะคะถ้าเกิด
อืม
มีจำนวนภาคีสมาชิกให้การรับรองเนี่ยเกินสองในสามปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะถือว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อตกลงแล้วก็ข้อปฏิบัติร่วมกันของประเทศภาคีสมาชิกค่ะ
อืมครับก็คือเรื่องว่าพืชพืชพันธุ์หรือสัตว์ป่าบางทีเนี่ยเขาก็บอกว่าห้ามเอาออกไปจำหน่าย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบางบางอันเนี่ยเพราะใกล้สูญพันธุ์แต่พอบางบางครั้งเนี่ยอาจารย์หมาย
อืม
บางทีมันแบบว่ามันแพร่พันธุ์มากขึ้นแล้วมันไม่ใกล้สูญ
อา
ค่ะ
พันธุ์แล้วก็ขอเปลี่ยนบัญชี
ครับ อาเปลี่ยนบัญชีเสีย
ใช่ค่ะ
ขอให้จำหน่ายได้บ้างในทางพาณิชย์หรือในทางการวิจัยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับใช่
ค่ะ
อ่ะน้องกิฟว่ามาประเด็นเลย
ประเทศไทยเรานะคะก็
เสนออะไรไปบ้างของเรา
มี ทั้งสิ้นสามประเด็นหลักๆเลยนะคะก็คือประเด็นแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของการค้าไม้แหละนะคะก็คือเป็นการเสนอให้ไม้พยูงเนี่ยนะคะเข้าสู่ชนิดพันธุ์พืชในบัญชีที่สองนะคะบัญชีที่สองก็คือบัญชีพันธุ์พืชที่ยังไม่ถึงกับการใกล้สูญพันธุ์แต่ก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นั่นเองนะคะ
ครับ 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 อืม
จึงต้องมีมาตรการควบคุมเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการลดปริมาณลงอย่างรวดเร็วนะคะประกอบกับถือว่าเป็นการป้องกันการลักลอบค้าไม้พยูงด้วยนะคะ
อืม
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 ระหว่างประเทศซึ่งจริงๆตอนนี้ก็มีข่าวมาให้เห็นกันเยอะแยะนะคะว่ามีการค้าไม้อย่างผิด
ประจำเลยนะ
ใช่
กฎหมาย
เข้ามาตัดไม้พยุงของเราเนี่ยเยอะมากบ่อยครั้งเลยนะ
ค่ะ เยอะมากค่ะ
แล้วมีราคาแพงด้วยไม้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับอืม
แล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับจระเข้นะคะก็คือเสนอลดบัญชีพันธุ์จระเข้น้ำจืดนะคะแล้วก็จระเข้น้ำเค็มเนี่ยจากบัญชีที่หนึ่งนะคะซึ่งบัญชีที่หนึ่งเนี่ยก็คือมีกฎอยู่ว่า
ครับ อืม ครับ
เป็นชนิดพันธุ์ที่ห้ามทำการค้าโดยเด็ดขาดนะคะให้เปลี่ยนมาเป็นบัญชีที่สองนะคะเพื่อลดข้อจำกัดในการส่งออกหนังจระเข้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากจระเข้นั่นเองค่ะ
ห้าม อืม ครับ เพราะจริงๆประเทศไทยนี้ก็คือทำฟาร์มจระเข้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อาทำเยอะเลย
นะครับ
นะครับ เพราะสังเกตได้จากเวลาน้ำท่วมเนี่ยนะ
จระเข้จะ
จระเข้นี่
ฟาร์มจระเข้
เออ
ค่ะ
หลุดเต็มเลย
ไม่ใกล้สูญพันธุ์แน่นอน
ค่ะเพราะว่าเหตุผลดังกล่าวก็อย่างที่พี่ๆพูดไปนะคะว่า
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในการอนุรักษ์นะคะแล้วก็การเพาะเลี้ยงจระเข้ทั้งสองสายพันธุ์
ครับ
ครับ
ก็คือเป็นการ
อืม
ก็คือเป็นการแสดงศักยภาพของประเทศไทยของเรานะคะในการเพาะพันธุ์นะคะทั้งเพื่อการอนุรักษ์แล้วก็เพื่อการค้าไปควบคู่กันด้วย
ครับ
ก็คือพอมีปริมาณมากขึ้นแล้วก็บอกว่าโอเคก็ควรจะมาใช้ในทางพาณิชย์ได้
ค่ะ
อา
เพราะว่าตัวนี้
ค่ะ
ก็ได้
ก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่ง
ค่ะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยห้ามทำการค้าแต่ตอนนี้ก็
ใช่ ต้องเลย
ครับ
มีข้อเสนอนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไป
อ่าก็ หนังก็เอามาทำกระโปรงกระเป๋าใช่
ทำกระเป๋าได้
ค่ะ
ไหมส่วนเนื้อก็จำหน่ายได้นะอาจารย์หมาย
จริงๆเลือดนี่ก็มีการเอามาทำเป็นยาบำรุง
ใช่
อ๋อ
อืม
ด้วยนะคะ
โอ้โห
ครบถ้วนเลย
จระเข้
ครบถ้วนเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคอ่ะนะครับ
ค่ะแล้วประเด็นที่สามก็เป็นประเด็นที่ดังมากๆเลยนะคะก็คือเป็นเรื่องของให้เสนอมาตรการการคุมเข้มการตรวจจับนะคะการลักลอบค้างาช้างนอแรดและเสือโคร่งที่ผิดกฎหมาย
ครับ ครับ โอ้โหอัน
เพราะว่า
ข่าวดัง อันนี้
อันนี้ดังมาก
ในช่วงสามปีที่ผ่านมา
ดังเลย
ครับ
เนี่ยนะคะถือว่ามีการเฝ้าระวังการป้องกันดูแลอย่างเข้มงวดแล้วแต่ว่า
ครับ
ก็ยังมีการกระทำความผิดกฎหมายก็คือมีการลักลอบอยู่นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยประเทศที่ค้างาช้างได้เนี่ยนะคะคือประเทศไทยแล้วก็จีน
อืม ครับ อืม
ก็จะมี งาช้างจากหลายๆประเทศเลยเนี่ยส่งมาที่ประเทศไทยของเรานะคะมาแล้วก็มีการซื้อขายต่อ
อ๋อ ครับ
เพราะว่า ตรงนี้ก็ถือว่า
อืม
เสนอมาให้มีการควบคุมที่มากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่า
อืมเพราะบางทีมันไม่ได้ค้าแบบว่าโดยถูกต้องไงครับมันไปลักลอบไงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ลักลอบตัด
บางอย่างก็ลักลอบฆ่าลักลอบตัด
ลักลอบ ครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
แล้วก็มีการเสนอปรับปรุงกฎหมายนะคะเกี่ยวกับการสงวนแล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่าที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันด้วยนะคะแล้วก็ให้เพิ่มนะคะมีการยกร่าง
อืม ครับ
พระราชบัญญัติช้างขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อ
อืม
ให้มีการใช้ใช้กฎหมายเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
ครับ
อืมก็โอเคนะฮะเอาต่อจากข่าวนี้เมื่อกี้เห็นน้องกิฟต์บอกว่ามีข่าวที่ใกล้เคียงกันต่อเนื่องกันเลย
ใช่ค่ะเป็นข่าวเรื่องของสัตว์นะคะตอนนี้ก็มาแรงเลยนะคะการควบคุมสัตว์
ครับ ครับ อ่านะครับ
ตอนนี้ก็แต่ก่อนก็คุ้มครองมนุษย์นะคะตอนนี้ก็มาคุ้มครองสัตว์
ครับ
คุ้มครองสัตว์ด้วย
บ้างค่ะ
อ่า
ตอนนี้นะคะสำนักงานคณะกรรมการ
ครับ
ปฏิรูปกฎหมายนะคะก็ได้มีการ ลงนามในหนังสือบันทึกความคิดเห็นนะคะแล้วก็ข้อเสนอแนะเนี่ยเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมแล้วก็การจัดสวัสดิภาพสัตว์ค่ะ
อืมนะครับเพราะอะไรอะน้องกิฟต์มันก็คือตอนนี้คือสัตว์หลายชนิดใช่ไหมครับโดนทารุณกรรม
ค่ะ
<laughs> ค่อนข้างบ่อย
อืม
ต่างประเทศเขาก็มีกฎหมายที่มาดูแลเรื่องนี้
นะเดี๋ยวนี้ ครับ
ครับ
อ่า
นะคะประเทศไทยของเราก็เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วก็มีการเป็นทำเป็นร่างใช่ไหมครับแล้วก็เสนอไปตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนแล้วครับน้องกิฟต์
ค่ะ อยู่ในขั้นตอนของการเสนอต่อวุฒิสภานะคะให้พิจารณานั่นเองค่ะ
อ๋อโอเคก็คือถ้ามีอันนี้เดี๋ยวพอถ้าประกาศออกมาบังคับใช้เดี๋ยวน้องกิฟต์จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเพราะน้องกิฟต์
ค่ะ
นะครับ
ก็ค่อนข้างรักสัตว์อยู่พอสมควรได้ข่าวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่อยู่หลายชนิดเลย
อาใช่ ดูแลสัตว์อย่างดีเลยน้องกิฟอะ
ครับอืม
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
โดยครั้งนี้นะคะการร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะคะเพื่อป้องกันการทารุณกรรมสัตว์แล้วก็เพิ่มสวัสดิภาพของสัตว์ขึ้นมานะคะโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นการส่งเสริมจริยธรรมนะคะต่อการพัฒนาสังคมแล้วก็คุณภาพชีวิตสัตว์แล้วก็มนุษย์นะคะ
ครับ
รวมถึงนะคะเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยของเรานะคะต่อประเทศต่างๆอีกด้วยนะคะ
อืม
ทางนี้นะคะ ประเด็นหลักๆเนี่ยก็มีสามประเด็นด้วยกันนะคะที่
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยได้ให้ความสนใจนะคะก็คือประเด็นแรกเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องขององค์ประกอบนะคะคณะกรรมการป้องกันการทารุณกรรมและการจัด สวัสดิภาพสัตว์ค่ะคือตรงนี้นะคะเห็นว่าควรจะลดจำนวนข้าราชการนะคะ จากกระทรวงที่ไม่เกี่ยวข้องลดลงนะคะแล้วก็เพิ่มสัดส่วนนะคะของกรรมการเนี่ย ให้มาจากองค์กรเอกชนนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสัตว์นะมากขึ้นนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ให้เกิดจากการกระบวนการสรรหานะคะเพราะว่า ให้มาจากการสรรหาเนื่องจากเพื่อให้ได้กรรมการเนี่ยนะคะที่มีประสบการณ์นะคะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านแล้วก็มีความเหมาะสมนะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยนะคะเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ครับ อืมโอเคอ่ะอีกสองประเด็นคืออะไรครับน้องกิฟต์
ก็ประเด็นที่สองนะคะเป็นเรื่องของร่างกฎหมายมาตราสิบเจ็ดนะคะที่ยังมี
ครับ
ความครอบคลุมนะคะคลุมเครืออยู่นะคะก็คือ กฎหมายมาตราสิบเจ็ดเนี่ยนะคะร่างเขาบอกว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรนะคะซึ่งตรงนี้ถือว่ายังไม่มีความชัดเจนเพียงพอนะคะเพราะว่า หากตีความเนี่ยอาจจะตีความได้ว่า
อืม
หากเป็นการกระทำการทารุณเนี่ยโดยมีเหตุอันสมควรเนี่ยย่อมไม่ผิดกฎหมาย
ครับ อืม
นะคะซึ่งถือว่าเป็น
ก็คือบางคนหัวหมอ
ช่องว่างทางกฎหมายนั่นเองนะคะอาจจะเกิดการใช้ในการตีความที่ผิดๆได้
เออ เอ่อก็คือบอกว่าอันเดิมบอกว่าถ้าทารุณโดยไม่มีเหตุอันสมควรถือว่าผิด
อืม ครับ
งั้น
ค่ะ
น้องกิฟอาจจะบอกว่ากิฟเนี่ยทารุณเพราะมีเหตุอันสมควร
ทารุณ มีเหตุอันสมควร
ค่ะ
<laughs>
เหตุอันสมควรนี่คืออะไรบ้างเนี่ย
ใช่
เออ
ก็ต้อง
ตีความยากอีก
ตีความยาก
ตีความยากอีกนะ
นะครับ
เอออ่ะโอเค
คะก็ต้องมีการระบุให้ละเอียดนิดนึงนะคะ
ครับอ่ะประเด็นสุดท้ายคืออะไรครับ
ก็เรื่องของกฎหมายลำดับรองนะคะก็คือ
ครับ
ครับ
ให้มีการกำหนดระยะเวลาเนี่ยในการออกกฎหมายลำดับรองนะคะเพื่อมาบังคับใช้เกี่ยวกับรายละเอียด
ครับ
อืม
เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างเช่นออกเป็นกฎกระทรวงออกเป็นระเบียบอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
นั่นเอง
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะว่าเพื่อให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างประสิทธิภาพแล้วก็ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
โอเค ได้
ครับ อืม
นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมีข่าวต่างประเทศอีกหนึ่งข่าวเดี๋ยวใน
ค่ะ
ครับ
ช่วงเบรกที่สองแล้วกัน
อ่า มา
นะ
ค่ะ
ติดตามชมนะ
นะก็เดี๋ยวน้องกิฟย้ำเบอร์ให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า ค่ะ
ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีปัญหาข้อกฎหมายก็โทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นที่หน้าจอนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวช่วงที่สองพบกันในข่าวต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
ประกอบกับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดต้องการถามข้อกฎหมายถามตามเบอร์นั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวพบกันในเบรกที่สองครับ
ค่ะ ค่ะ